EP นี้มาว่ากันด้วยเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันเขมรใจสั่นเสริมกำลังที่ปราสาทตาควายหลังได้ทราบข่าวแม่ทัพไทยเตรียมยึดคืนพ่อใหญ่ทำฉีกหน้าฮุนเซนแหลกหลังออกมาพูดจากปากว่าเขมรตายไป 2,000 กลางวงประชุมสันติภาพงานนี้มาลีมีเงิบแก๊งคอเซ็นเตอร์ฐานแตกถอยล่นไปอยู่ในเมืองพนมเปญประเทศไทยสั่งจับฮุนเซนแค่เล็บขบข้ามเส้นสั่งรวบได้เลยรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับถึงกับขนลุกใจสั่นกันแล้วครับทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับคุณวาสนานาน่วมนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคที่2นะครับในเรื่องของการพูดถึงปราสาทตาควายว่าปราสาทตาควายเป็นของเราต้องเอากลับมาให้ได้แค่พูดแต่เพียงเท่านั้นท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเขมรนี่ตัวสั่นพับๆแล้วท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะสื่อหลักสื่อ fake news ของเขมรเนี่ยนะครับบริษัท FN เนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงกันทันทีท่านผู้ชมครับนี่ขนาดเราแค่พูดนะยังไม่ได้ลงมือทำเขมรนี่กลัวหัวหดไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมพอสื่อลูกกระจอกมันรู้เลยครับมันก็ไปบอกสื่อใหญ่นะฮะโฆษกของเขมรครับลงทุนนะครับตื่นขึ้นมาแถลงข่าวกลางดึกกันเลยทีเดียวหลังจากที่กลาโหมของเขมรครับออกมาแถลงการกลางดึกฮะอ้างว่าแม่ทัพภาคที่2จะใช้เวลาอีก51วันก่อนเกษียณเพื่อที่ยึดปราสาทของกัมพูชาลั่นเป็นการลุกลานโดยเจตนาและไตร่ตรองเอาไว้ล่วงหน้าเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศเตือนไทยเพื่อยุติความโหดร้ายนี้โฆษกของกัมพูชาพูดเต็มปากเต็มคำนะครับว่าปราสาทตาควายเป็นของเขานะฮะก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากแผนที่ตาราง1ต่อ 50,000 เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นของเราแบบ 100% ซึ่งทางฝั่งของเขมรเองเนี่ยนะครับไม่เข้าใจในเรื่องนี้นะครับเรื่องของแม่ทัพภาคที่2เองเนี่ยกำลังจะยึดพื้นที่ปราสาทตาควายคืนมันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมในเรื่องของการป้องกันประเทศของเราท่านผู้ชมครับไม่ได้เกี่ยวกับการโจมตีเขมรแต่อย่างใดมันเป็นการยึดพื้นที่ของเราคืนจากผู้รุกรานจากเขมรครับซึ่งท่านแม่ทัพก็พูดไว้ตั้งแต่ก่อนเกิดศึกนู่นแหละฮะท่านผู้ชมครับบอกว่าแผ่นดินไทยจะไม่เสียให้ใครแม้แต่ตารางนิ้วเดียวยิ่งการที่โฆษกของเขมรออกมาอ้างว่าเป็นของเขาแบบนี้ต้องรีบเลยครับรีบเอาคืนกลับมาให้เร็วเลยนะครับหลายคนนี่เสนอเลยนะครับไม่ต้องห่วงตัวปราสาทครับขอแค่พื้นที่คืนแต่เพียงเท่านั้นนะครับรวมถึงแผ่นดินไทยของเราทุกตารางนิ้วนะฮะปราสาทเอาไว้ก่อนนะครับฟื้นฟูได้นะครับโอ้โหมันช่างกล้านะครับออกมาแถลงข่าวแบบนี้จะให้โลกเนี่ยประณามเรานะครับแต่เชื่อว่าเราเองมีความชอบธรรมอย่างยิ่งที่เราจะปกป้องประเทศของเรารวมถึงอธิปไตยของเราไม่ให้ชาติไหนมายึดแผ่นดินเราไปนะครับล่าสุดครับเพจของกองทัพอย่างกองทัพบกตามกระแสครับได้ออกมาบอกกล่าวในเรื่องของปราสาทตาควายว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งก็ได้ออกมาบอกกล่าวว่าปราสาทตาควายตั้งอยู่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นพื้นที่ปะทะอีกหนึ่งพื้นที่ที่เข้มข้นที่สุดโดยปราสาทตาควายนั้นตั้งอยู่บริเวณตีนเนิน 350 ซึ่งเป็นจุดสูงข่มของกองทัพกัมพูชา มีทหารของกัมพูชาคอยวางกำลังอยู่บนนั้น การที่จะยึดปราสาทตาควายให้ได้นั้นจำเป็นจะต้องยึดเนิน 350 ให้ได้ก่อน จึงจะสามารถควบคุมพื้นที่ในจุดสูงข่มได้ และสร้างอำนาจการยิงจากพื้นที่สูง แต่ความยากของพื้นที่นั้น นั่นคือการยิงสนับสนุนจากฝ่ายของกัมพูชา ซึ่งมีทั้งปืนใหญ่และ BM21 คอยระดมยิงใส่ทหารไทยแบบไม่หยุดอีกทั้งยังมีบังเกอร์อีกมากมาย และกัมพูชาเองก็ใช้การสนับสนุนทุ่นระเบิด คอยกันไม่ให้ทหารไทยแทรกซึมเข้าไปได้ จนเป็นเหตุทำให้หมวดบุ๊กต้องบาดเจ็บสาหัส โดยในวันเกิดเหตุ สถานการณ์ตอนนั้นกัมพูชาพร้อมยิงสวนกลับทันที แต่ฝ่ายไทยสามารถร้องขอรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 จากกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์เข้ามาช่วยได้ทัน พร้อมยิงคุ้มกันลำเลียงผู้บาดเจ็บในชุดปฏิบัติการนั้นส่งกลับสายแพทย์ได้อย่างทันเวลา ปัจจุบันแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เปิดเผยว่าฝ่ายไทยได้วางกำลังห่างจากปราสาท 30 เมตร ยังยืนยันว่าปราสาทตาควายยังเป็นของเราอยู่รอการดำเนินการต่อไป เพื่อนำปราสาทกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้ฟังอย่างนี้แล้วนี่โคตรฮึกเหิมท่านผู้ชมครับโอ้โห เรื่องนี้เองต้องจับตาท่านผู้ชมครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมท่านผู้ชมครับว่า ตอนสู้กันนั้นฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามที่จะเข้าไปยึดโดยใช้กำลังเป็นพัน มาภายหลังเกิดการปะทะกัน ฝ่ายไทยของเราได้รักษาปราสาทตาเมือนธมเอาไว้ เราได้มีการปิดปราสาทและกำลังพิจารณาว่าจะปิดตายหรือจะเปิดบางช่องไม่ให้ขึ้น ซึ่งต้องรอกรรมการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้ง ขณะที่ภาพรวมของสถานการณ์กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา น้องๆกำลังใจดี คนที่บาดเจ็บพอหายเจ็บก็ขอกลับมาสู่แนวหน้าอีกครั้ง ส่วนผมนั้นอายุราชการเหลือ 51 วัน ขอทำหน้าที่แม่ทัพให้ดีที่สุด หลังจากนั้นยังไม่ได้คิด แต่ตอนนี้มั่นใจในตัวของน้องๆ นี่คือบทสัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคที่2ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ต่อไปอีกได้ไหมฮะ <laughs> ต่ออายุเกษียณของท่านแม่ทัพออกไปอีกได้ไหมครับ จนกว่าเรื่องนี้จะจบนะ คือตอนนี้นะครับประชาชนคนไทยนี่เชียร์มากนะครับ บอกว่าให้จบในรุ่นของท่านแม่ทัพได้ไหมนะครับ เพราะว่าโอ้โหประชาชนคนไทยกังวลนะครับ ซึ่งไม่มีแม่ทัพคนไหนที่จะทำให้เขมรกลัวไปทั้งชาติได้ขนาดนี้ โดยเฉพาะฮุนเซนนะฮะกลัวจนขี้หดตดหายกลัวแม่ทัพภาคที่2ของเรา ล่าสุดเขมรต้องเอาปิ๊บงุมหัวกันทั้งประเทศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะฮุนเซนรองลงมาก็เป็นมาลีโสเจนตาท่านผู้ชมครับหลังจากที่ออกมาโกหกประชาชนของตัวเองทั้งประเทศเลยนะครับกับยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตของทหารกัมพูชาที่ปะทะกันในรอบแรกท่านผู้ชมครับ แต่ล่าสุดนี้นะครับพ่อใหญ่ทรัมป์นะครับผู้ที่เขมรเองเนี่ยเฉลียนะครับส่งหนังสือขอ ให้เป็นผู้ ได้รับรางวัลโนเบลนะครับสาขาสันติภาพออกมาแฉเองกับปากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบทคำพูดของทรัมป์กัน
As president, my highest aspiration is to bring peace and stability to the world. Today's signing follows our success with India and Pakistan. They were going at it. They were going at it big, and they were great, two great leaders that came together just prior to what would have been a tremendous conflict, as you know, a nuclear conflict probably. Also, the Congo and Rwanda. Now, that was one which was going on for 31 years. You have them beat, 35 years you had them beat. But that was going on for 31 years, and we have it all done, and people are very happy. That was a rough one. That was nasty. 7 million people that they know of died. Also, just recently, Thailand and Cambodia. That was one that was just starting. The 2,000 people were dead on the border, but it was just starting. And I was talking to one of the two nations on trade, and I said, I'm not going to sign a trade deal if you guys are going to fight. And I got the other one. And again, great leadership, Thailand and Cambodia. And before it got started beyond that first couple of days, we stopped the war. And they've had wars periodically, very much as you two have had long-term wars. And we got it stopped. And the two, again, I find in all cases, they're great leaders. If they didn't agree, I would say they're lousy leaders, to be honest with you, but they did agree. And so Thailand and Cambodia, Serbia and Kosovo, we got something stopped that was ready to start. We didn't like that one. We didn't like it at all, and we got saved a lot.
<laughs> เนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับเอาละฮะมาลีสวนเจียนตาจะแถไปทางไหนท่านผู้ชมทีนี้โอ้โหระดับพ่อใหญ่ทรัมป์ออกมาพูดเองขนาดนี้นะครับว่ายอดผู้เสียชีวิต 2,000 นะครับยังยืนยันว่า5รายอยู่หรือเปล่าอีก 1,995 เนี่ยอย่ามาแถนะว่าเป็นคนไทย งานนี้ฉีกหน้ากันกลางโต๊ะเลยนะฮะท่านผู้ชมครับที่ทรัมป์เองตอนนี้นะครับกำลังหารือกันข้อตกลงสันติภาพร่วมกันนะครับกับผู้นำของอาเซอร์ไบจันแล้วก็ทางฝั่งของอัลเมเนียโอ้โห ฮุนเซนต้องกับปิ๊บงุมหัวนะครับงดออกจากบ้านเลยช่วงนี้นะฮะสำหรับฮุนเซนก็ต้องบอกว่าผลกระทบเกิดขึ้นอย่างแน่นอนประชาคมโลกเขาจะมองเขมรยังไงอ่ะโกหกกันมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยออกมาแถลงข่าวกันทุกวันสื่อทีวีออกทุกช่องนะครับใส่ร้ายคนไทยว่าบิดเบือนข้อมูลนะครับข้อมูลเท็จนะครับโอ้โหพ่อใหญ่ทำพูดอย่างนี้มึงจะกล้าแถอีกหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับผู้นำนี่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อใจในทางของสหประชาชาตินะครับเขาไม่เชื่อใจแล้วนะครับเขาตัดหางทิ้งเลยแบบนี้ท่านผู้ชมไม่มีความน่าเชื่อถือสำหรับความเป็นผู้นำของประเทศนะครับสำหรับฮุนเซน เชื่อว่าคำพูดของทรัมป์เนี่ยจะส่งผลกับประเทศเขมรเนี่ยอย่างหนักหน่วงนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนความไว้วางใจต่างๆของผู้ที่จะมาลงทุนและรวมถึงนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวด้วยนะครับประเทศนี้น่ากลัวนะฮะคอยดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับความน่าเชื่อถือของสหประชาชาติหลังจากที่ทรัมป์ออกมาพูดแบบนี้ท่านผู้ชมครับเราต่อมาครับเมื่อวานนี้มีข่าวลือนะครับที่บอกว่า มีทหารเขมรระดมพลกำลังมา 40,000 นะครับหวังว่าจะมายึดพื้นที่ที่ช่องอานม้านะฮะเรื่องนี้เป็นข่าว fake news นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับสถานการณ์ทางช่องอานม้าในปกติดีนะครับซึ่งรองติ่งผบชก.1นะครับได้ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับก็ไม่พบสิ่งแปลกปลอมอะไรหรือแม้กระทั่งทหารเขมรที่จะขึ้นไปนะฮะท่านผู้ชมพลตรีวีรยุทธ์รักษาสินครับรองแม่ทัพภาคที่2ครับลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ช่องอานม้านะครับหลังจากที่มีข่าวลือออกมาบอกว่าทหารเขมรระดมพลถึง 40,000 เนี่ยไปยึดพื้นที่คืนนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมยืนยันว่าสถานการณ์ยังปกติดีนะครับไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆตามที่เป็นข่าวลือนะซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการทำตามภารกิจนะครับตามความมั่นคงของชายแดนและมีการตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกตินะครับส่วนเรื่องนี้จะต้องจับตานะครับสำหรับตำรวจไซเบอร์นะครับเผยว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับเริ่มจะขยายฐานเข้าไปในเมืองแล้วนะครับหลังจากที่แนวชายแดนเนี่ยได้รับผลกระทบนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ฮะบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชานะครับเริ่มขยับฐานไปลึกขึ้นนะครับในหลายจังหวัดคือพนมเปญศรีหนุวิลกันดารสวายเลียงและอุดรมีชัยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แค่ปอยเปตแต่เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับความคืบหน้าในการขยายการจับกุมและยึดทรัพย์เครือข่ายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นมีการเชื่อมโยงกับนายก๊กอาจจะมีการจับกุมและยึดทรัพย์เพิ่มเติมในเร็วๆนี้การประสานงานกับอินเตอร์โพลรอทำสำนวนให้เสร็จมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับและจะส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาฟ้องต่อไปนะครับความคืบหน้าของคดีคลิปเสียงของอังเคิลและหลานอิงเนี่ยตอนนี้เองได้ส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดพิจารณาแล้วนะครับซึ่งจะมีการตั้งคณะอัยการและพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการคดีซึ่งเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับส่วนความคืบหน้าของคลิปเสียงของฮุนเซนนั้นนะครับในเรื่องของการสั่งฆ่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย